สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ของครูโออีกแล้วนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้มาดูซิว่าเราจะเรียนอะไรกัน สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้พยัญชนะไทยไปแล้วสิบตัว เดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้พยัญชนะไทยอีกสิบตัว ตั้งแต่ซอโซ่จนถึงดอเด็กค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ ซอโซ่ โซ่มีไว้สำหรับล่ามสัตว์หรือรถนะคะเด็กๆ ชอเชอ เด็กๆจำง่ายๆเลยค่ะ เป็นรูปต้นไม้นะคะ เห็นต้นไม้แสดงว่านั่นคือชอเชอ ยอหญิง ผู้หญิง ก็คือคุณแม่ของเรานั่นเองค่ะ ดอชฎา ชฎา มีไว้สำหรับสวมไว้บนศีรษะ เวลาที่นางรำจะต้องรำไทยค่ะเด็กๆ ตอประตัก เป็นอาวุธชนิดหนึ่งที่มีเหล็กแหลมคมอยู่ด้านหน้า ใช้ในการบังคับสัตว์ใหญ่ๆค่ะ ถอฐาน เป็นของใช้ชนิดหนึ่งที่มีไว้สำหรับนั่งค่ะเด็กๆ ทอนางมณโฑ นางมณโฑคือนางรำที่จะแต่งหน้าขาวๆค่ะ ทอผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็คือผู้ใหญ่วัยชรามีผมสีขาว เช่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะ นอเนน เนนหมายถึงนักบวชที่อายุยังน้อยในศาสนาพุทธค่ะ ดอเด็ก เด็กก็คือพวกเราทุกคนยังไงล่ะคะ ทั้งเราและเพื่อนๆในห้องเราค่ะ มาทบทวนกันอีกรอบค่ะ ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ถอผู้เฒ่า นอเณร และดอเด็กค่ะ เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนกันนะคะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายบทเรียนแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียน ฝึกท่องตั้งแต่พยัญชนะตัวแรก และในสิ่งที่เราได้เรียนไปวันนี้ด้วยนะคะ ส่งคลิปน่ารักน่ารักกลับมาให้ครูโอได้ดูบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ